สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าข้อมูลนี้ครับจะไปดับฝันจะไปบั่นทอนกำลังใจของแฟนฟุตบอลชาวเขมรเขาหรือเปล่าครับสำหรับสถิติข้อมูล 10 นัดล่าสุดครับระหว่างทีมชาติไทยกับกัมพูชาที่ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าถึงแม้ไทยกับกัมพูชาจะเป็นประเทศที่ติดกันอยู่ภูมิภาคอาเซียนเหมือนกันครับแต่สถิติการพบกันนี่น้อยมากๆครับและถ้าจะเอาสถิติให้ครบทั้ง 10 นัดครับโอ้โหต้องย้อนไปถึงนู่นเลยครับยุค 70 กันเลยทีเดียวครับรวมไปถึงระดับความแตกต่างครับที่ฟุตบอลไทยของเราครับ 10 นัดในการเจอกัมพูชากดไปถึง 26 ลูกเลยครับรวมไปถึงเงื่อนไขการผ่านเข้ารอบของกัมพูชาเขาครับที่ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่ 1 อีกครับถ้าเขาทำได้ครับซึ่งกัมพูชาต้องเอาชนะไทยเราให้ได้เยอะๆครับแล้วก็ต้องไปลุ้นให้มาเลเซียเอาชนะสิงคโปร์ให้ได้แต่เงื่อนไขก็ต้องยิงให้น้อยกว่าที่กัมพูชาเอาชนะไทยครับโอ้โหเนี่ยครับเรียกได้ว่าถ้าชาวกัมพูชาได้ทราบข้อมูลนี้ครับเตรียมซูหลิงได้เลยครับและทั้งหมดนี้ครับรวมไปถึงคอมเมนต์ก่อนเกมของชาวเขมรเขาครับที่จะเจอกับทีมชาติไทยของเราในวันพรุ่งนี้ครับวันพฤหัสที่ 20 ธันวาคมเวลา 2 ทุ่มพวกเขาเองจะเข้ามาพูดถึงกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้ภายในคลิปนี้กันเลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูกใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือนไม่มีโฆษณาคั่นดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการพิเศษราคาเพียง 59 บาทสนใจสแกนหรือแอดไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับข้อมูลสถิติการพบกัน 10 นัดล่าสุดของทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชาครับการพบกันครั้งแรกของเราและเขานะครับโอ้โหย้อนไปนู่นเลยครับที่เกิดขึ้นในวันที่ 1 กันยายนปี 1957 หรือปีพ.ศ. 2500 เลยครับแข่งขันกันในรายการอินเดียเดย์ที่มาลายาหรือในปัจจุบันครับก็คือประเทศมาเลเซียครับโอ้โหเนี่ยครับดึกดำบรรพ์จริงๆเลยครับโดยนั้นๆครับทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะไปได้ 3-0 แต่ในช่วงปี 1971 ถึง 74 นะครับเป็นช่วงที่ทีมชาติไทยกับกัมพูชาครับที่ในขณะนั้นพวกเขายังใช้ชื่อสาธารณรัฐเขมรอยู่นะครับได้แข่งกันบ่อยมากๆเลยครับไทยกับกัมพูชาเคยเสมอกันด้วยครับ 0-0 ในศึกเอเชียนคัพปี 1972 และเป็นการชิงอันดับที่ 3 ครับซึ่งไทยเราก็เอาชนะจุดโทษไปได้ 5-3 ซึ่งช่วงเวลานี้ครับไทยเราก็เคยแพ้ให้กับกัมพูชาไป 2 นัดด้วยนะครับกับการแข่งขันในรายการจาการ์ตา Anniversary Tournament ในปี 1971 และในปี 72 ครับซึ่งหลังจากนั้นครับทีมชาติไทยของเราก็ไม่เคยแพ้ให้กับกัมพูชาครับนั่นก็แปลว่านานถึง 52 ปี 6 เดือน 11 วันมาแล้วครับและในช่วงปี 90 ก็เจอกัน 2 นัดในซีเกม 1995 ที่เชียงใหม่ครับและซีเกม 1997 ที่อินโดนีเซีย หลังจากนั้นซีเกมก็เปลี่ยนเป็น U23 และทีมชาติชุดใหญ่ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยครับ มาเจออีกทีหลังปี 2000 เลยครับ ที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ เจอกับกัมพูชาแค่ 1 นัดเท่านั้น โดยทีมชาติไทยก็เอาชนะไปได้ 3-1 ในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2022 สรุปสถิติ 10 นัดล่าสุดนะครับ ไทยเราเอาชนะไปได้ 5 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 1 นัดครับ ยิงได้ 26 เสียไป 9 ประตู และนี่ก็คือข้อมูลระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชานะครับ ซึ่งเรากับเขาครับก็ห่างกันสุดกู่เลยทีเดียวครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนครับ ตอนนี้ครับทีมชาติไทยของเราชนะ 3 คว้าไป 9 คะแนนเต็มเป็นแชมป์กลุ่มอย่างแน่นอนครับ ส่วนที่น่าสนใจเนี่ยครับ สิงคโปร์พวกเขาชนะ 2 แพ้ 1 มี 6 แต้ม มาเลเซียกับกัมพูชาเนี่ยครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 4 แต้มเท่ากันครับ ซึ่งเงื่อนไขในการผ่านเข้ารอบของกัมพูชาครับต้องบอกว่ายากยิ่งกว่าถูกหวยครับ เพราะนอกจากเขาจะต้องเอาชนะทีมชาติไทยของเราให้ได้นะครับ ก็ยังต้องลุ้นให้มาเลเซียเอาชนะสิงคโปร์แล้วก็ต้องมาวัดกันที่ลูกได้เสียอีกครับ และแถมข้อมูลทิ้งท้ายกันสักหน่อยครับ ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลกัมพูชาเขานะครับ อันดับโลกทีมชาติไทยของเราในตอนนี้ครับอยู่ที่ 97 ของโลก ซึ่งก็ตามหลังโมซัมบิกนะครับ อันดับที่ 96 ของโลกอยู่ 4.46 คะแนนครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเอาชนะกัมพูชาได้ครับ เราก็จะได้คะแนนบวกมาเพียงแค่ 1.5 คะแนนเท่านั้น ซึ่งคะแนนในตอนนี้ครับเป็นคะแนนเรียลไทม์เลยครับ และสำหรับกัมพูชาครับตอนนี้ครับเขาอยู่อันดับที่ 180 ของโลก มีคะแนนอยู่ที่ 921.2 คะแนนครับ ไม่น่าเชื่อครับ อันดับโลกนี่ดีกว่าลาวอีกครับ ที่ลาวตอนนี้มีอันดับอยู่ที่ 186 ของโลก แต่ด้วยฟอร์มการเล่นล่าสุดครับ ทีมชาติไทยของเราก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ ก็เชียร์กันแบบสบายใจหน่อยครับนัดนี้เอาละครับถัดไปครับเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลเขมรกันหน่อยครับว่าพวกเขาจะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างไรบ้างครับมาที่เมนแรกครับแฟนฟุตบอลเขมรท่านนี้ครับก็ได้เข้ามาบอกว่าการแข่งขันที่ผ่านมาจะชนะหรือแพ้มันก็ไม่สำคัญ เท่ากับการชนะประเทศไทย เพราะถ้าเราชนะเขาเราก็เหมือนได้แชมป์และมาที่มุมมองถัดไปครับก็บอกว่าถึงตอนนี้ไม่มีข้อสงสัยในความเป็นนักสู้ของนักเตะทีมชาติกัมพูชา ที่ฉันยังเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถเอาชนะประเทศไทย และทำให้เราสามารถผ่านเข้ารอบไปได้สำเร็จ ต่อที่เมนต์ถัดไปครับก็ได้เข้ามากล่าวไว้แบบเจียมเจียมเลยครับเมนต์นี้เขาก็ได้เข้ามาบอกว่าแมตช์กับประเทศไทย ถือว่าเป็นความหวังเล็กๆเพราะแมตช์นี้ไทยเขาเป็นเจ้าภาพ แต่แม้ความหวังจะมีเพียงแค่ 1% ฉันก็ยังหวังสู้ต่อไปกัมพูชา ต่อที่มุมมองถัดไปครับก็บอกว่าดูท่านัดนี้เขมรจะไม่มีหวังแล้วมาที่เมนต์ถัดไปครับแฟนกัมพูชาคนนี้ครับเขาก็ได้เข้ามาบอกเลยครับว่าอย่าไปหวังที่จะชนะไทยเขา 4-1 5-1 แค่หวังที่จะเอาชนะเขามันก็ยากซะแล้ว ต่อที่เม้นถัดไปครับก็บอกว่าถึงทีมชาติของเราจะทำได้ไม่ดีหรือไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังคงเชียร์ชาติเราเสมอ เพราะเราคือกองเชียร์ที่ดี เราต้องรวมพลังและให้กำลังใจนักกีฬาสำหรับคำว่าฟุตบอลมันก็เกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์ตราบใดที่เรายังสนับสนุนประเทศชาติ ซึ่งเขมรในนัดนี้เราต้องวิ่งลืมตาย เราต้องเอาชนะ อย่าให้ศัตรูมาดูถูกเรา โอ้โห เม้นนี้นี่บิวพวกกันเองแบบจัดๆเลยครับ และอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับ ชาวเขมรคนนี้เขาก็ได้เข้ามาบอกว่าอยากจะเห็นกับตาว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตทีมชาติกัมพูชาสามารถเอาชนะประเทศไทยได้แต่มาที่อีกหนึ่งมุมมองครับ ชาวเขมรคนนี้ครับดูเหมือนว่าจะเข้ามาเบรกกันเองหงายเงิบเลยครับ โดยคอมเมนต์นี้ครับเขาก็ได้เข้ามาบอกว่าอ่านคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลบางส่วน ไม่ได้ช่วยพัฒนาหรือกระตุ้นผู้เล่นเลย กองเชียร์ของพวกเรามีแต่ทำให้นักฟุตบอลเขาจะขายหน้าที่เข้ามาบั่นทอนทีมชาติกัมพูชา บอกว่าจะแพ้ไทย 15-0 บ้าง หรือ 10-0 บ้าง ทั้งๆที่การแข่งขันมันยังไม่มาถึง และถ้าความเป็นจริงผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหน เราก็ยอมรับได้ แต่ที่สำคัญกำลังใจของนักเตะ พวกเขาก็ควรได้รับเช่นกัน เอาละครับและนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลกัมพูชานะครับ ก่อนที่จะเจอกับทีมชาติไทยแล้วครับ มีชาวกัมพูชาหลายคนเลยทีเดียวครับ พวกเขาก็หวังลึกๆว่าอยากจะเอาชนะทีมชาติไทย โดยเฉพาะสื่อกีฬาของเขมรหลายสื่อเลยครับ ที่ก็พยายามบิ้วแฟนบอลตัวเองครับ สะกดจิตตัวเองครับว่ากัมพูชาต้องชนะประเทศไทยและสิงคโปร์ครับก็ต้องแพ้มาเลเซีย แล้วก็จะทำให้กัมพูชาครับสามารถผ่านเข้ารอบไปได้ในที่สุดครับ ก็ต้องมารอดูกันครับพรุ่งนี้ครับฝันสลายหรือเปล่าครับสำหรับแฟนฟุตบอลของกัมพูชาเขานะครับและถ้าหงายเงิบเหมือนแฟนบอลสิงคโปร์อย่างที่มีคลิปปรากฏอยู่ในขณะนี้ครับโอ้โหโดนแฟนบอลไทยเราซูหลิงแน่ๆครับ
เอาละครับย้ำกันอีกสักครั้งครับ หากใครสนใจ YouTube Premium นะครับ ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจ สามารถต่ออายุได้ทุกเดือนแล้วก็ราคาถูกด้วยครับ เพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็เป็นของแท้ 100% ด้วยครับ เป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองครับก็ใช้อยู่เหมือนกันครับ และพิเศษสุดๆเลยครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง Top 5 Comment ก็จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มอีกนะครับ หากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับ หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์ได้เลยครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมีเพียงเท่านี้ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ